ตัวเว่น้อย อ่าเกียเซนซา สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีตอนบ่ายสองเนาะจ้าเนาะยายาสิพาไปตลาดจ้าพี่น้อง พาฝนไปตลาดเฮามื้อนี้ฝนตกแต่ว่ากะ จะออกนอกบ้านเนาะจ้าเนาะอยู่แต่ในบ้านหลายก็สิเป็นง่อยเป็นลอยไป ก็เลยพากันออกไปข้างนอกเนาะจ้าเนาะย่าง ฝนตกก็ไป ย่างนำห้างนำร่มนำเงาไปเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศฝนฟ้าก็บ่เป็นใจปานใดเนาะจ้าฝนตก ว่ามันฝนสิหยุดแล้วจ้าว่างหั้นเป็นสีเบยๆเนาะจ้าเนาะลงเม็ดลงมาอีกแล้วเนาะจ้า บรรยากาศหน้าฝนจ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีทักทาย ทักทายยามบ่ายเนาะจ้าเนาะ ทักทายจากอิตาลีเนาะจ้า ช่วงบ่ายสอง เอาบรรยากาศฝนตกมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ตกใจเบิด อันนี้เมี่ยงไอ้อิหยังก็จ้าเมี่ยงเปียเส้นซาเพิ่นว่า เออ เมี่ยงเซนซ่าใกล้ๆบ้านหมวดพ่อใหญ่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง อาเซียปิดบ่เปาเนาะครูสัว มื้อนี้วันอาทิตย์ ร้านค้าร้านร้านไอ้ขายของก็ปิดเนาะจ้าเนาะ วันอาทิตย์ ใบไม้ก็กำลังหล่นเนาะจ้าเนาะกำลังใบเหลียงใบ อันนี้ ใบไม้กำลังหล่น เออมื้อนี้รถบ่หลายปานใดรถบ่รถบ่ค่อยเพ่นพ่านเว้ยวันอาทิตย์ ซุเที่ยนี่รถรถสิแล่นเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ขาดสายทางเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก คนก็เลยบ่หลายเนาะจ้า จื้นแซะก็บ่มีผู้ใดอยากออกไอ้ออกนอกบ้านเนาะจ้าเนาะ ฝนตกรินแซงแซะแซงแซะคันแม่นบ้านเราแล้วก็แม่นดำนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ้านเราก็สิแม่นเกี่ยวข้าวเนาะจ้า ก็สิฝนตกรำฟ้อนข้าวเนาะจ้าเนาะ ฝนตกรำข้าวเกี่ยวแล้วแล้วหอบขึ้นคันแทพี่น้องเอ้ย หน้าดำก็ตะดำก็ตากฝนเนาะจ้า เกี่ยวก็ตากฝนคือเก่าเนาะจ้าชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนาะจ้าเนาะ โอ้ร้านขายผลไม้ โอ้ผู้สาวมาหุ่นดีแท้น้อยน้อยค่องแคล่ง โอ้ ทางบ้านพี่น้อง ทางเมืองนอกเมืองนาเขาเจ้าเอา อั่น ต้นคริสต์มาสลงไปพี่น้อง เจ้าตั้งซุ้มต้นคริสต์หมอกสมาสไป ว่าทางนี้สายไฟเขาเจ้าไอ้ไอ้นี่แล้วเดะพี่น้องขึงแล้ว ขึงแล้วสายไฟแต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดเนาะจ้าเนาะ เออ ม่อม่อสิใกล้พู้นล่ะคือคิดว่า อืมขึงสายไฟระโยงระยางนำทางแล้วเนาะจ้า แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เปิดไฟ ปั๊มน้ำมัน มื้อนี้บ่รถบ่ค่อยหลาย No no tanto auto oggi
Eh, perché vengo dopo pensare.
ฝนตกบ่บ่ค่อยมีคน
Io buona pizza.
อา
Io buona pizza.
อาพิซซา
Mm.
โอ้พ่อใหญ่
Buono.
พ่อใหญ่ว่าร้านอาหารร้านพิซซาร้านนี้แซ่บอืมจักอยู่ไสพิซซา No vedi here
No, no.
Dentro.
Niente.
สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อ โอ้ยเนาะสวัสดีครับเพิ่นว่า คุณภาษาอังกฤษ สวัสดีครับผม อัน โอ้ยเนาะตาเอ้ยตา ตา ตาไปหายายล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านเรา บ้านเรามืดเพิ่นว่า แม่นบ่ตาก็บ่เห็นหุ่งเด้อพี่น้องเล่นตั้งแต่ YouTube หลายก็ได้ อือ ทางนี้ ทางนี้บ่ายสองเนาะจ้าเนาะบ่ายสอง ขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะเข้ามาทักทายเนาะจ้าเนาะ มาส่งกำลังใจเนาะจ้า มื้อนี้ยายาก็สิพาไป อั่น ตลาดเนาะจ้าเนาะไปตลาด พาฝนไปเนาะจ้าฝนก็ตกจั่งแซ่จั่งแซ่พี่น้องเอ้ยบ่ายสองคันบ่ไปจั่งซี้ก็บ่ได้ไปเนาะจ้าเนาะบ่พาฝนไปจั่งซี้ก็บ่ได้ไป ตกเอาอยู่เบิดมื้อแต่ว่าบ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนพี่น้องเอาอยู่จั่งซี้ล่ะนี่สิไปทางนอกก็ยากเนาะจ้าเนาะสิตกรึมๆลงก็บ่ตกเดะพี่น้อง พอไปยากมายากเนาะจ้าอา Buono for auto <laughs> ดูล้างรถไปในตัว บ้านเราก็มืดก็ค่ำแล้วเนาะจ้าเนาะ
Porca non ho visto.
แล้วบ๊ายบายล่ะเปาโล
No, no, vai, vai.
จักสิจอดหรือจักสิไปเว้ย เปียโนเปาโล ต้นไม้ใบไม้กำลังเหลืองกำลังหล่นเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีครับ อืม คุณภาษาอังกฤษเนาะพี่น้องเอ้ยยายาแห่งปองภาษาอังกฤษ สวัสดีทักทายบรรยากาศ บรรยากาศดีเนาะจ้าเนาะฝนตกพี่น้องฝนตก ภาษาอังกฤษแม่ยายาอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกพี่น้อง เออ เอาภาษาไทยนำเบิ่งกันน่ะ เออ โอ้ย แว่นตาก็บ่มี ตัวหนังสือก็ อืม มาให้กำลังใจเพิ่นว่าบวกหนึ่งขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจครับ เป็นภาษาอังกฤษให้แม่ยายานำแหน่ สิได้นำหากันถูกเนาะจ้าเนาะ อันไปเดี๋ยว ไปเที่ยวไหนครับ โอ้ตา ตาเนาะตา ตา ว่าสิพาไปตลาดจ้า ไปตลาดปื๊ดมาขี่เร็วแท้คันนั้นแหม <laughs> เป็นตาย้านเด้พี่น้อง อือ เนาะฝนมันตก พาไปตลาด ฝน ฝนก็ตกเนาะจ้าเนาะ ว่านฝนสิเซาเขาเจ้าก็บ่เซา โกกาเซียเปาโล ไปย่างเล่นเนาะจ้าเนาะ ปะ สิไปทางอื่นก็ไปบ่ได้ หาย่างเล่นนำห้างนำหยังไปเนาะจ้า อยู่แต่บ้านหลายก็บ่ท่าเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี้ก็วันเสาร์ก็บ่ได้ไปทางนอกจ้าพี่น้อง อั่น ก็คาฝนเนาะจ้าเนาะ คาฝนตก มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเอาอยู่เบิดมื้อคือกัน แต่ว่าก็บ่แรงดอกเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าคันแข่งก็เปียกพู้นล่ะหวา พายุเข้าเนาะจ้าเนาะ ทางฝรั่งเศส โทรหา มาโทรหากันก็ฝนตกคือกันเนาะจ้า อันนี้อิตาลีเนาะจ้าเนาะ อิตาลีฝนก็ตกคือกัน สิพายุตัวเดียวนี่ล่ะเนาะจ้าเนาะ พายุเข้า
Cinema Sport.
อืม
Normale.
อันนี้ก็โรงหนังเนาะจ้าเนาะ ละ อ่า Cinema
Sì, cinema.
Rama อ้อ โรงหนัง โรงหนัง บ่เคยมาจักเที่ยดอกพี่น้อง โรงหนังก็ดาย อือ มีตั้งแต่ อั่น มาห้างอยู่แต่บ่เคยมาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เบิ่งหนังก็เป็นหนังบ้านเขาเจ้าเนาะจ้าเนาะ ภาษาฝรั่งอังกฤษยายาฟังบ่เข้าใจก็บ่มา
Sì. Qui.
สิสิ ป่ะป่ะพี่น้องฮอดแล้ว ยายาก็ขอขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าเนาะ สิพาลงเวทีแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ถึงแล้วเนาะจ้าเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าไลฟ์หน้าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย